การใช้ What if Analysis อีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือการทำแบบ Data Table นะครับ ถ้าเราใช้แบบ Goal Seek เนี่ยก็คือเราจะต้อง กำหนดเป็นครั้งๆไปว่ากรณีนี้จะได้ผลเป็นแบบไหน แต่ เมื่อเราต้องการหลายๆ รายการแล้วก็ต้องการให้มีข้อมูลมาแสดงรายละเอียดพร้อมๆกัน การทำแบบ Data Table จะเป็นคำตอบที่ดีกว่านะครับ วิธีการก็คือว่าเราก็ต้องเริ่มต้นจากคำนวณสูตรให้เรียบร้อย แล้วก็อ้างอิงไปยังตำแหน่งของสูตรนั้นนะครับ จากนั้นเราก็มาดูว่าตัวแปรเราต้องการคืออะไร อย่างเช่นกรณีนี้ผมต้องการก็คือจะทดลองดูว่าถ้าดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆเนี่ย จะให้ผลออกมาเป็นยังไงบ้าง นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ จนถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมก็ลากคุม ไฮไลท์ลากคุม ข้อมูลที่เราต้องการก่อน เสร็จแล้ว ผมก็กด มาที่ Data Table นะครับ มาที่แท็บ Data แล้วก็ What if แล้ว Data Table ที่เราก็มาดูว่า ส่วนที่เราต้องการมีลักษณะเป็นยังไง เนื่องจากว่าผมวางตำแหน่งในแนวนอนแบบนี้ ผมก็ต้องใช้เป็น Row Input Cell นะครับ เราก็ถามว่าแล้ว Row Input Cell ผมต้องการอะไร ก็คือเรากำลังมองที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออัตราดอกเบี้ย เราก็คลิกไปที่อัตราดอกเบี้ย กดโอเค จะเห็นว่าเขาให้คำตอบมาว่าถ้าคุณผ่อนที่ ดอกเบี้ยที่ แปดเปอร์เซ็นต์ จะต้องผ่อนเดือนละ เก้าพันห้าร้อย ถ้าดอกเบี้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ เดือนละ หนึ่งหมื่น แล้วว่าถ้าจะตรวจสอบว่าแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงกันไหม ตรงนี้ครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ก็จะตรงกันหมด อันนี้เป็นแนวแนวนอน ส่วนถ้าหากเราจะทำเป็นแนวตั้งนะครับ ผมก็ต้องอ้างอิงเหมือนกัน ก็อ้างอิงไปที่ตำแหน่ง ที่ต้องการก่อน ก็คือตำแหน่งของสูตร อาจจะย่อลงนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้เห็นชัดเจน แล้วคราวนี้เราบอกว่าเราอยากลองดูว่าถ้ากรณีงวดมันเปลี่ยนไปบ้างล่ะ ตะกี้เปอร์เซ็นต์เปลี่ยนไปใช่ไหมครับ ถ้าจำนวนงวดเปลี่ยนไปอย่างเช่น หนึ่งร้อยห้าสิบ งวด หนึ่งร้อยหกสิบ งวด อ่า แล้วผมก็ลองลากลงมาทำเป็นตารางเปรียบเทียบ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ งวด ตรงนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ผมก็คุมตารางนี้ จากนั้นก็ใช้คุณสมบัติ What if Analysis Data Table เข้ามา แต่คราวนี้เราเปลี่ยนไปเพราะว่าเราตั้งในแนวตั้ง เพราะนั้น คอลัมน์เราจึงเลือกใช้คอลัมน์ Input แต่สิ่งที่เราจะใช้ก็คือจำนวนงวดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกก็ต้องมาเลือกที่จำนวนงวด ผมก็กดโอเค จะเห็นว่าถ้าเราผ่อน ในอัตรา งวดที่เปลี่ยนไปคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ งวดเราต้องผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท ถ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดก็ยังเท่าเดิมคือ หนึ่งหมื่นสามพัน อันนี้ก็คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้คิดเป็นรายงวด ลักษณะของ What if Analysis Data Table นี้สามารถทำได้ถึง สอง ตัวแปรนะครับ เพราะนั้นถ้าหากเราเอา สอง ตารางนี้มาพร้อมกัน ผมก็อ้างอิง ผลของสูตรก่อน แล้วหลังจากนั้นผมก็กำหนดว่าตรงนี้จะเป็นอะไร ฝั่งนี้เป็นอะไร สมมุติว่าเหมือนเดิมครับ ฝั่งนี้เป็นดอกเบี้ย อ่า ฝั่งนี้เป็นจำนวนอัตราดอกเบี้ยเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ จำนวนงวด หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ผมก็ลากลงมาให้เต็มตาราง อ่ะ ได้เรียบร้อยแล้ว ผมก็ทำไฮไลท์คอมตารางนี้ นะครับ จากนั้นก็มาใช้ What if Analysis Data Table ส่วนที่อยู่ในแนวนอนก็คือ row input เป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ย ผมก็คลิกอัตราดอกเบี้ย ส่วนที่อยู่ในแนวตั้งเป็นเรื่องของจำนวนงวด ผมก็เรียกเป็นคอลัมน์ input ก็มาคลิกจำนวนงวด แล้วผมก็กดโอเค จะเห็นว่าเขาก็จะคำนวณมาว่าถ้าคุณผ่อน แปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ งวดใช้เงินเท่านี้ ผ่อน เก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดใช้เงินเท่านี้ ก็จะช่วยให้เราเห็นว่าตารางที่แทนที่เราต้องนั่งทำทีละครั้งก็สามารถจะ ลดเวลาได้โดยการใช้ What if Analysis Data Table นะครับ